สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมตลับใส่เหรียญแบบพอดีเหรียญนะครับ เพียงกล่องละ 150 บาท เชิญเลือกเบอร์ด้านในข้อความได้เลยนะครับ มีหลายไซส์หลายขนาด โปรซื้อ 10 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง หมดเขต 31 สิงหาคมนี้นะครับ ติดต่อซื้อที่เฟซของพี่เขาได้เลยนะครับ เรามาดูครับ ใครที่ชอบสะสมเหรียญมาดูกัน อันนี้ให้กดหยุดดูภาพเองหรือแคปภาพก็ได้ 3 วิ 1 2 3 กดหยุดดูภาพเองแคปภาพเลย อันนี้กดถูกใจแล้วเนาะ ก็มาดูข้อความครับ กดหยุดดูภาพเองนะครับ อ่านเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปก็ได้นะครับ โอเคนะ กดหยุดอ่านเองเรียบร้อยแล้ว ผมจะออกแล้วนะครับ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกินเนาะ โอเคนะ มา นี่นะครับ ดูภาพนะครับ ติดต่อซื้อที่พี่เขาเองได้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ดู YouTube ช่องนี้อยู่ ใต้ YouTube จะมีช่อง YouTube นะครับ กดไปที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญเก่าๆนะครับ 200 กว่าคลิปย้อนหลังได้เลย และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กดดูคลิปย้อนหลังแล้ว ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามและกดกระดิ่งคลิปหน้า ผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ โอเค 2 นาทีพอดีเลยเนาะนิดๆนะ